สาระสำคัญของคำอุทธรณ์นะคะก็จะกำหนดไว้นะคะต้องทำเป็นหนังสือถึงท่านประธานกพคนะคะอันนี้ชื่อย่อนะชื่อเต็มก็ประธานคณะกรรมการ พิทักษ์ระบบคุณธรรมนะคะแล้วในหนังสืออุทธรณ์นะคะก็จะต้องใช้วาจาหรือเขียนนะคะต้องเขียนเท่านั้นนะคะด้วยถ้อยคำที่สุภาพนะคะซึ่งสาระสำคัญเนี่ยมีดังนี้นะคะหนึ่งจะต้องระบุชื่อตำแหน่งสังกัดและที่อยู่ของผู้อุทธรณ์ด้วยนะคะในในการอุทธรณ์เนี่ยนะคะอาจจะเป็นลายมือก็ได้นะคะอาจจะพิมพ์ก็ได้นะคะแต่ว่าสาระสำคัญเนี่ยต้องมีชื่อตำแหน่งของผู้ถูกลงโทษอะนะคะที่จะใช้สิทธิอุทธรณ์สังกัดอะอย่างเช่นข้าราชการนางสมศรีนามสกุลมาดีอย่างนี้นะคะถูกลงโทษปลดออกจากราชการนะคะตำแหน่งใส่ด้วยนะคะว่าเป็นอาจจะเป็นนิติกรชำนาญการพิเศษถูกสั่งลงโทษปลดออกจากราชการในกรณีละทิ้งหน้าที่ราชการติดต่อกันในคราวเดียวกันนะคะเกินกว่าสิบห้าวันโดยไม่มีเหตุผลสมควรนะคะพร้อมกับใส่ที่อยู่ของผู้อุทธรณ์ไว้ด้วยเพื่ออะไรคะถึงใส่ที่อยู่เพื่อให้สามารถหน่วยงานที่ทำหน้าที่ในการตรวจสอบในเจ้าที่ที่รับเรื่องเพื่อเอ่อรายละเอียดยังไม่ครบถ้วนสมบูรณ์หรือแม้กระทั่งการแจ้งผลอุทธรณ์เนี่ยสามารถที่จะแจ้งหรือติดต่อไปยังผู้อุทธรณ์ได้ส่วนใหญ่ก็จะใส่ที่อยู่ที่อยู่เนี่ยคือต้องเป็น ที่อยู่ที่อยู่ปัจจุบันนะคะ ด้วยเพื่อให้ติดต่อได้แล้วก็เป็นที่อยู่ที่ปรากฏตามหลักฐานของทางราชการนะคะอย่างอันที่สองสาระสำคัญนะคะก็คือคำสั่งที่เป็นเหตุแห่งการอุทธรณ์ นะคะใส่ไปเลยนะคะว่าคำสั่งถูกลงโทษอะไรปลดออกไล่ออกนะคะแล้วก็วันที่รับทราบคำสั่งก็ต้องใส่ด้วยปกติเวลาถูกสั่งลงโทษนะคะไม่ว่าจะไม่ร้ายแรงหรือร้ายแรงนะคะเขาก็จะต้องมีกระบวนการแจ้งคำสั่ง นะคะลงโทษให้ผู้ถูกสั่งลงโทษได้ทราบนะคะโดยหลักให้แจ้งโดยตรงนะอ่ะมาทราบคำสั่งก็ถ้าลงลายมือชื่อรับทราบเนี่ยนะคะก็ได้ไม่มีปัญหาอะไรนะคะแต่ในบางกรณีนะคะ เป็นการไม่สะดวกที่จะมารับทราบคำสั่งลงโทษด้วยตัวเองนะคะก็ส่งทางไปรษณีย์นะคะก็ให้ถือว่า วันที่ถ้ารับทราบนะคะถ้าเจ้าตัวได้รับทางที่อยู่พอวันที่รับทราบนั่นนะคะเขาก็ให้ถือว่าเป็นวันรับทราบแต่ส่วนใหญ่เขาจะ ใช้ใช้วันที่ประทับตาไปรษณีย์ลง ประทับตาไปรษณีย์เป็นหลักนะคะข้อเท็จจริงหรือข้อกฎหมายที่ยกขึ้นนะคะอย่างเช่นอาจจะบอกว่าอ่า ในเรื่องของละทิ้งนะคะที่ตัวเองไม่มาปฏิบัติหน้าที่ราชการตัวเองมีเหตุผลอันสมควรป่วยจนไม่สามารถที่จะมาทำงานได้จริงนะคะตรงนี้ก็ใส่ข้อเท็จจริงยกลงมาเลยนะคะหรือข้อกฎหมายที่เอ้ยคำสั่งตั้งคณะกรรมการสอบสวนนะคะที่ตั้งที่สั่งลงโทษตนเองไม่ชอบนะคะเนื่องจากว่าเอาคณะกรรมการชั้นสืบนะคะมาเป็นคณะกรรมการสอบตรงนี้ค่ะคำสั่งไม่ชอบแน่นะคะหรือตั้งคำสั่งตั้งเนี่ยตั้งโดยไม่มีผู้มีอำนาจนะคะอันนี้คำสั่งทำให้คำสั่งเสียไปนะคะก็ต้องใส่รายละเอียดให้ครบถ้วนนะคะ คำขอของผู้อุทธรณ์นะคะก็มักจะใช้เป็นว่าอะขอบางทีขอลดหย่อนนะคะจากไล่เป็นปลดนะคะหรือขอจากปลดเป็นลดเงินเดือนจากลดเป็นตัดนะคะจากตัดเป็นภาคนะคะอันนี้คือคำขอของผู้อุทธรณ์ที่สามารถเขียนมาได้หรือเห็นว่าตัวเองไม่ผิดเลยนะคะให้ยกอุทธรณ์นะคะตรงนี้เป็นต้นนะคะอันนี้เป็นเป็นสาระสำคัญของคำอุทธรณ์ที่จะต้องมีนะคะ